ฝั่งขอบสระนะคะ ต้นนี้จะเป็นมะค่าโมง เอ้ยไม่ใช่ ต้นนี้กระพี้เขาควาย เหมือนมะขามนะคะ เหมือนใบมะขาม ฝั่งนี้ต้นไม้กำลังงามเลยค่ะ ต้นสักกำลังบาน เรามองกลับไปด้านหลังนะ มองกลับไปด้านหลัง บานแตกเป็นช่อเลยค่ะ งามไหมคะ งามเนาะ เดี๋ยวเราแพนให้ดู เราแพนให้ดู ส่วนตรงนี้เรากำลังทำเถียงนานะคะ เถียงนามีต้นสักบังร่มให้ด้วยนะคะ คราวหน้ามาน่าจะเสร็จแล้วค่ะ เห็นพี่เขาบอกว่าคราวหน้าจะนั่งเถียงนานะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราโชว์เถียงนาที่เสร็จสมบูรณ์ให้ดูนะคะ จบที่สระนะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ